ยังอยู่ในเรื่องของ coulomb law นะฮะหรือแรงระหว่างประจุไฟฟ้า ข้อนี้เป็นข้อที่ 10 นะฮะเขาบอกว่าคนหนัก 75 กิโลกรัมนะครับเมื่อกางแขนออกระยะห่างระหว่างมือทั้งสองข้างเนี่ยมีค่าเท่ากับ 1.7 เมตร ถ้ากำหนดให้มือหนึ่งข้างเนี่ยหนักเท่ากับ 1% ของน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายนะครับแล้วก็สมมุติให้น้ำหนักทั้งหมดของมือมาจากธาตุแคลเซียมในกระดูกนะฮะแล้วก็ถือว่ามือเป็นจุดประจุเนี่ย นอกจากนั้นกำหนดให้ 1 โมลของแคลเซียมมีค่าเท่ากับ 40.18 กรัมแล้วก็แต่ละอะตอมของแคลเซียม จะมีโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนอย่างละ 20 ตัวนะฮะแล้วก็กำหนดให้มือแต่ละข้างมีประจุบวกสุทธิเท่ากับ 1% ของประจุบวกทั้งหมดในมือแต่ละข้างนะฮะเขาบอกว่าให้หาข้อที่1นะฮะจำนวนอะตอมของแคลเซียมที่มือแต่ละข้างนะฮะอันที่2ก็คือจำนวนประจุสุทธิที่มือแต่ละข้างนะครับ อันที่3ก็คือเขาบอกว่าแขนแต่ละข้างต้องออกแรงเท่าใดในการ ดึงมือไว้ให้ติดอยู่กับแขนนะฮะแล้วก็เป็นไปได้หรือไม่ที่แขนจะออกแรงในปริมาณตามที่คำนวณได้นะฮะ สำหรับ reference ก็มาจาก Young and Freedman นะฮะ University Physics เป็น 13 edition นะครับ ลองดูวิธีทำครับก็ ยังไม่ยากนะฮะเท่าที่ทำมา 10 ข้อเนี่ยก็ยังไม่มี ข้อไหนที่ยากนะฮะลองดูครับ solution ครับเป็นไงฮะ ถ้าสมมุติตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็นมือ ของคนเป็นไงฮะเมื่อคนกางออกถูกต้องไหมฮะสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ เมื่อคนกางออกนะฮะ กางมือออกนะครับ เป็นไงฮะโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับ มือตัวนี้มีระยะห่างกันเท่ากับอะไรครับ 1.7 อะไรฮะ 1.7 เมตรถูกต้องไหมครับแล้วก็ มือแต่ละข้างเนี่ยมีน้ำหนักเท่ากับอะไรครับ 1% ทั้งหมด 1% ของน้ำหนักทั้งหมดของร่างกายถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะ เวทหรือน้ำหนักของมือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ0. อะไรฮะ01คูณ75ก็มีค่าเท่ากับ0. อะไรครับ75กิโลกรัมนั่นเองโอเคนะ นอกจากนั้นเขาบอกว่าอะไรครับ น้ำหนักของมือทั้งหมดมาจากธาตุแคลเซียมในกระดูกถูกต้องไหมฮะแล้วก็กำหนดให้มือเป็นประจุซึ่งอะไรฮะแคลเซียมธาตุแคลเซียมในกระดูกเป็นไงฮะมีอะไรครับ มีค่า อะไรฮะมวลอะไรฮะมวลอะตอมเท่ากับเท่าไหร่ครับ 40.18 กรัม per อะไรฮะ per โมลถูกต้องไหมฮะในขณะที่มีอะไรครับ atomic number เท่ากับอะไรครับ atomic number เท่ากับ 20 ถูกต้องไหมฮะความหมาย atomic number ก็คือมีอะไรฮะโปรตอนเท่ากับ 20 ตัวมีอะไรฮะอิเล็กตรอนเท่ากับ 20 ตัวนั่นเองโอเคนะฮะ นอกจากนั้นโจทย์ยังกำหนดว่าอะไรครับ มีประจุบวกสุทธิที่มือแต่ละข้างมีค่าเท่ากับอะไรฮะ 1% ของประจุบวกทั้งหมดในมือแต่ละข้างถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะในมือแต่ละข้างจะมีประจุบวกกี่ coulomb เราหาได้ไหมฮะก็หาได้จากอะไรครับจำนวนอะตอมของแคลเซียมที่อยู่ในมือแต่ละข้างนั่นเองอ่ะลองดูข้อ1นะครับเป็นไงฮะโจทย์ก็ให้หาอะไรครับจำนวนอะตอมของแคลเซียมที่อยู่ใน มือแต่ละข้างถูกต้องไหมครับเพราะนั้นเป็นไงฮะ มวลของมือแต่ละข้างมีค่าเท่ากับอะไรครับ 0.75 กิโลกรัมเพราะนั้นเป็นไงฮะเราทราบว่าอะไรครับเราทราบว่า1อะไรฮะโมลของอะไรฮะ แคลเซียมจะมีจำนวนอะตอมเท่ากับเท่าไหร่ครับ6 จุดอะไรฮะ0นะฮะ23คูณ10ยกกำลัง23อะตอมถูกต้องไหมฮะ เราสามารถหาจำนวนอะตอมใน ของแคลเซียมในมือแต่ละข้างของคนได้ไหมฮะ ก็หาได้จากอะไรครับหาได้จากหาจำนวนโมลของอะไรฮะหาจำนวนโมลของมือแต่ละข้างนั่นเองถูกต้องไหมฮะโจทย์เขาบอกว่าอะไรครับ น้ำหนักของอะไรฮะมือแต่ละข้าง มีค่าเท่ากับ 1% ของน้ำหนักของร่างกายเพราะนั้นเป็นไงฮะน้ำหนักมือแต่ละข้างก็จะมีค่าเท่ากับ 0.75 กิโลกรัมเพราะฉะนั้นหาจำนวนโมลของอะไรฮะแต่เนื่องจากน้ำหนักมือแต่ละข้างเป็นไงฮะ เป็นน้ำหนักของแคลเซียมหรือเป็นน้ำหนักของกระดูกทั้งหมดโจทย์กำหนดให้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะเราสามารถหาจำนวนโมลของมือแต่ละข้างได้ไหมฮะก็สามารถหาได้โดยการอะไรครับเทียบบัญญัติไตรยางศ์นั่นเองโอเคนะ เราพบว่าอะไรครับ เราทราบว่าอะไรฮะเราทราบว่า40อะไรครับ 40.18 กรัมถูกต้องไหมฮะ 40.18 กรัมมีอะไรฮะมีจำนวนโมลเท่ากับ1โมลเพราะนั้นเป็นไงฮะ 0.75 กิโลกรัมถูกต้องไหมฮะ 0.75 กิโลกรัมเนื่องจากอะไรครับ หน่วยมันไม่ตรงกันถูกต้องไหมฮะเราก็เปลี่ยนให้หน่วยตรงกันก็คือเปลี่ยนจากกิโลกรัมไปเป็นกรัมเป็นไงฮะเมื่อเราต้องการกำจัดกิโลเราก็เอาอัตราส่วนที่กิโลอยู่ด้านล่างกิโลมีค่าเท่ากับ10ยกกำลัง3ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้น10ยกกำลัง3หารด้วยกิโลก็ กิโลก็ตัดกิโลถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงครับก็จะได้ว่าอะไรฮะ 40.18 กรัมมี1โมลเพราะฉะนั้น 0.75 คูณ 10 ยกกำลัง 3 กรัมจะมีกี่โมลก็เอาอะไรฮะ 0.75 คูณอะไรฮะ 10 ยกกำลัง 3คูณด้วยอะไรฮะ 1 หารด้วยอะไรครับ 40.18 กรัมนั่นเองตัวนี้มีหน่วยเป็นกรัมตัวนี้มีหน่วยเป็นกรัมตัวนี้มีหน่วยเป็น โมลเพราะนั้นเป็นไงฮะกรัมก็ตัดกรัม หน่วยที่เหลือก็เป็นโมลเพราะนั้นค่าที่ได้ก็คือเป็นจำนวนโมลของ มือแต่ละข้างนั่นเองถูกต้องไหมฮะก็จะได้เป็นอะไรครับ เพราะนั้นเป็นไงฮะจำนวนโมลของอะไรฮะ จำนวนโมลของ มือก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ 18.67 โมลนั่นเองถูกต้องไหมฮะเมื่อเราทราบจำนวนโมลเราสามารถหา จำนวนอะตอม ของแคลเซียมที่อยู่ในอะไรฮะอยู่ในมือแต่ละข้างได้ไหมฮะก็สามารถหาได้เรารู้ว่าอะไรฮะก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์1โมลมีอะไรฮะอะตอมเท่ากับ 1.23 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอมของแคลเซียมถูกต้องไหมเพราะฉะนั้น 18.67 โมลก็จะมีค่าเท่ากับกี่อะตอมครับก็เป็น 6.023 คูณ 10 ยกกำลัง 23 คูณอะไรฮะ 18.67 หารด้วยอะไรครับ 1 โมลนั่นเองถูกต้องไหมฮะหน่วยตัวนี้เป็นอะไรฮะเป็นโมลหน่วยตัวนี้เป็นอะไรฮะจำนวนอะไรครับอะตอมถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะโมลก็ตัดโมลหน่วยที่เหลือก็เป็นจำนวน อะตอมเพราะนั้น จำนวนอะไรฮะจำนวนอะตอม ของอะไรฮะของแคลเซียมที่อยู่ใน มือแต่ละข้างก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับ 1.12 อะไรฮะ4คูณอะไรฮะ10 ยกกำลัง 25 อะตอมนั่นเองก็เป็นคำตอบย่อยของข้อที่ 1 จากนั้นเป็นไงฮะเราก็หาข้อที่ 2 เขาบอกให้หาอะไรครับจำนวนอะไรฮะประจุ สุทธิ ที่อะไรฮะมือ แต่ละข้างถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะเมื่อเราทราบจำนวนอะตอมเรา ทราบว่าอะไรฮะ1อะตอมมีอะไรครับ1อะตอมมีโปรตอนเท่ากับอะไรฮะ1อะตอม มีโปรตอนเท่ากับเท่าไหร่ครับโปรตอนเท่ากับ20 ตัวถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะ1จุดอะไรฮะ 1.124 คูณ 10 ยกกำลัง 25อะตอมก็จะมีโปรตอนเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ20คูณ 1.124 คูณ 10 ยกกำลัง 25เป็นไงฮะ หารด้วยอะไรฮะหารด้วย 1 อะตอมนั่นเองถูกต้องไหมฮะตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้เป็นจำนวนโปรตอนตัวนี้เป็นอะไรฮะ ตัวนี้เป็นอะไรฮะ ตัวนี้เป็นจำนวนอะไรฮะอะตอมถูกต้องไหมฮะตัวนี้เป็นอะไรฮะตัวนี้เป็นจำนวนอะตอมถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นอะตอมก็ตัดอะตอมหน่วยที่เหลือก็เป็นจำนวนโปรตอนนั่นเองเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะจำนวน โปรตอนของอะไรครับ ของ มือแต่ละข้างก็จะมีค่าเท่ากับ2จุดอะไรฮะ 2.248 คูณ 10 ยกกำลัง 26โปรตอนนั่นเองจากนั้นเป็นไงฮะเราก็หาอะไรครับจำนวนประจุของโปรตอนถูกต้องไหมฮะเราทราบว่าอะไรฮะ1อิเล็กตรอนมีจำนวนประจุเท่ากับ1อะไรฮะโปรตอนแต่มีเครื่องหมาย ตรงกันข้ามกันถูกต้องไหมฮะโปรตอนเป็นบวกในขณะที่อิเล็กตรอนเป็นลบเพราะนั้นเราพิจารณาโปรตอนเพราะนั้นเป็นไงครับ1โปรตอนมีประจุเท่ากับ1จุดอะไรฮะ6คูณ10ยกกำลังลบ19 coulomb เพราะนั้นเป็นไงฮะแล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เหมือนเดิมถูกต้องไหมฮะ1อะไรฮะโปรตอนมี จำนวนประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10ยกกำลังลบ19 coulomb เพราะนั้นเป็นไงฮะ 2.248 คูณ 10 ยกกำลัง 26 ก็จะมีจำนวนประจุเท่ากับ 1.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 คูณด้วย 2.248 คูณ 10 ยกกำลัง 26 หารด้วย 1 โอเคนะ เป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดานะครับ ไม่มีอะไร ซับซ้อน เพราะนั้นเป็นไงฮะ จำนวนอะไรฮะ จำนวนของประจุหรือปริมาณของประจุบนอะไรฮะบนมือแต่ละข้างก็จะ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ โทษนะจำนวนประจุที่เป็นประจุบวกทั้งหมดที่มีอยู่ในมือแต่ละข้างก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับ 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง อะไรฮะยกกำลัง 7 coulomb แต่เนื่องจากอะไรครับเนื่องจากโจทย์บอกว่าอะไรฮะโจทย์บอกว่า เป็นไงฮะ ประจุสุทธิในอะไรครับประจุสุทธิเป็น ในมือแต่ละข้างเป็นอะไรฮะประจุบวกและมีค่าเท่ากับ 1% ของประจุบวกทั้งหมดถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเป็นไงฮะประจุบวกทั้งหมดที่มีอยู่ในมือแต่ละข้างมีค่าเท่ากับ 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 7 เพราะนั้นเป็นไงฮะจำนวนประจุ สุทธิก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ 10% ก็คือ 0.1 คูณด้วยอะไรฮะ 3.6 คูณด้วยอะไรฮะ 10 ยกกำลัง 7 คูณโทษนะอันนี้เป็น 10% เพราะนั้นเป็นไงฮะ 1% ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็ต้องมีค่าเท่ากับ 0.01 ถูกต้องไหมฮะ 1% มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็คือ1ส่วน100ถูกต้องไหมฮะ 1% ก็คือ1ส่วน100เพราะนั้นเป็นไงฮะ1ส่วน100ก็มีค่าเท่ากับ 0.01 โอเคนะตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น 0.01 เพราะนั้นเป็นไงฮะจำนวนอะไรครับประจุ สุทธิเป็นไงฮะ บนมือแต่ละข้างก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะ 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง5 coulomb ก็เป็นคำตอบของ ข้อย่อยที่2โอเคนะฮะ จากนั้นเป็นไงฮะข้อที่3เขาให้หาอะไรครับเขาให้หาว่า เป็นไงฮะแขนจะต้องอะไรครับออกแรง กี่อะไรฮะนิวตันที่จะทำให้อะไรครับ มือยังติดอยู่ที่อะไรฮะแขนนั่นเองโอเคนะฮะความหมายคืออะไรครับถ้าสมมุติอันนี้เป็นมือข้างซ้ายอันนี้เป็นมือข้างขวา ให้อะไรฮะมือทั้งสองข้างเป็นจุดประจุเพราะฉะนั้นประจุแต่ละตัวจะมีอะไรฮะประจุสุทธิเท่ากับอะไรครับตัวนี้ก็จะมีบวก 3.6 คูณนะฮะ10 ยกกำลัง5 coulomb จากข้อไหนครับจากข้อที่2ก็คือประจุสุทธิที่อะไรฮะที่อยู่ในมือแต่ละข้างมีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับ 1% ของอะไรฮะประจุบวกทั้งหมดที่มีอยู่ในมือแต่ละข้างประจุบวกที่มีอยู่ในมือ ทั้งหมดที่มีอยู่ในมือแต่ละข้างคือ 3.6 คูณ 10 กำลัง 7 เพราะนั้นเป็นไงฮะจำนวนประจุที่เป็นประจุสุทธิก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะ 1% ก็เอา 0.01 คูณไปก็ได้เป็น 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 เพราะนั้นเป็นไงฮะ มือทางด้านขวาก็จะมีประจุสุทธิเท่ากับบวก 3.6 คูณ 10 กำลัง 5 ในขณะที่มือทางด้านซ้ายก็จะมีประจุสุทธิเท่ากับอะไรฮะ 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 coulomb ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนั้นเป็นไงฮะ ถ้าจะอะไรฮะ ไม่ให้อะไรฮะไม่ให้มือหลุดลอยไปเพราะฉะนั้นแขนจะต้องออกแรงเท่าไหร่ก็คืออะไรครับก็คือระยะห่างระหว่างอะไรฮะมือทั้งสองข้างจะอยู่ที่ 1.7 เมตรเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเป็นไงฮะแรง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็มีค่าเท่ากับ K อะไรฮะ Q1 คูณ Q2 หารด้วย R ยกกำลัง2ถูกต้องไหมฮะก็มีค่าเท่ากับอะไรครับ K มีค่าเท่ากับ 1.9 คูณ 10 ยกกำลัง 9 คูณ Q1 Q2 มีค่าเท่ากันก็คือ 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 คูณด้วย 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 หรือ 3.6 คูณ 10 ยกกำลัง 5 ยกกำลัง 2 นั่นเองหารด้วยอะไรฮะหารด้วยระยะห่างระหว่างประจุ 1.7 เนื่องจากเป็นหน่วยเมตรอยู่แล้วเพราะนั้นเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็เป็น 1.7 ยกกำลัง 2 เพราะนั้นแรงที่อะไรฮะ แขนจะต้องดึงมือไว้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ4คูณ10 ยกกำลัง 20 นิวตันนั่นเองโอเคนะฮะ ซึ่งเป็นอะไรฮะแรงมหาศาลถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเป็นไงครับ มือในสภาพความเป็นจริงก็คือมือจะอะไรฮะ ไม่สามารถออกแรงได้ มากขนาดนี้ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้น แต่ในสภาพความเป็นจริงเป็นไงฮะ สภาพความเป็นจริงก็คือมือทั้งสองข้างเป็นกลางทางไฟฟ้า เพราะนั้นก็คือ สิ่งที่เราพบก็คือประจุเพียงเล็กน้อย ที่อยู่ใกล้กันก็จะออกแรงดึงดูดกันอย่างมหาศาลโอเคนะเพราะฉะนั้นก็โจทย์ข้อนี้ก็จบแค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ